สำหรับนักเรียนวัยประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษาแล้ว เมื่อได้กำหนดเปิดภาคเรียนวันแรก บรรยากาศคงเต็มไปด้วยความคึกคัก และเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ ทว่าภายในห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งนั้นต่างออกไป เพราะนอกจากความวุ่นวายโกลาหลของบรรดาเด็กๆที่วิ่งเล่นไปรอบห้องแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็ร้องไห้กระจองงอแง อยากกลับบ้านไปหาผู้ปกครอง ทำอะไรเหรอ เด็กหญิงผมหน้าม้ารูปร่างจ้ำม่ำไม่ได้ร้องไห้งอแงเหมือนเพื่อน และไม่ได้วิ่งเล่นไปรอบๆห้อง แต่นั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะเรียน ซึ่งครูประจำชั้นได้จัดไว้ให้ตามลำดับเลขที่ พอหันไปเห็นเพื่อนตัวเล็กที่นั่งอยู่ข้างๆ หยิบสมุดขึ้นมากางบนโต๊ะ และเริ่มลงมือวาดรูปสัตว์ชนิดต่างๆ ความสนใจใคร่รู้ก็ถูกกระตุ้นขึ้นมา ไอรินกำลังวาดรูปแมวน้ำอุ๋งอุ๋งอยู่ อุ๋งอุ๋งเหรอ ต้นข้าวขอดูด้วยได้ไหม ได้ ชื่อต้นข้าวเหรอ เด็กหญิงอลินดา หรือไอริน ย้อนถามกลับมา พลางเอียงคอมองตาแป๋ว เด็กหญิงอธิตา หรือต้นข้าว จึงชูป้ายชื่อที่ครูประจำชั้นคล้องคอให้เพื่อนดู ในกระดาษแข็งๆ มีตัวหนังสือที่เธอไม่เข้าใจ และมีรูปหมีอยู่ด้วย ไอรินอ่านไม่ออก ต้นข้าวก็อ่านไม่ออก แต่คุณแม่บอกว่าต้นข้าวชื่อต้นข้าว คุณแม่ไอรินก็บอกว่าไอรินชื่อไอริน เด็กหญิงทั้งสองคนทำความรู้จักกันไปตามประสา แม้ฟังดูวกวนในบางที แต่ทั้งคู่เข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายสื่อสาร และสามารถพูดคุยกันในหัวข้อแมวน้ำอุ๋งอุ๋งต่อได้ ลามไปจนถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย ความสัมพันธ์ของเด็กหญิงทั้งสองคน เริ่มต้นขึ้นภายในชั้นเรียนอนุบาล อลินดามีหัวทางด้านศิลปะตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งมารดาของเด็กหญิงก็สนับสนุน เจ้าตัวจึงมีสมุดวาดรูปและดินสอสี ติดกระเป๋านักเรียนไว้เสมอ ส่วนอธิตาเป็นเด็กช่างพูดช่างคุย พอเห็นเพื่อนตัวเล็กเริ่มลงมือวาดรูป อธิตาก็จะตั้งอกตั้งใจดู และชวนคุยสารพัด วันไหนที่นึกครึ้มอยากแสดงฝีมือบ้าง เจ้าตัวก็จะเอ่ยปากขอ ซึ่งอลินดาก็ไม่เคยหวง แบ่งปันอุปกรณ์วาดเขียนให้เพื่อนอย่างเต็มใจในทุกครั้ง พอก้าวเข้าสู่ชั้นอนุบาล2ความสนิทสนมของเด็กหญิงทั้งสองก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น แม้สามารถเล่นสนุกกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนคนอื่นได้ แต่คนแรกที่อธิตาอยากอวดเมื่อมีของเล่นชิ้นใหม่ ก็คืออลินดา และคนแรกที่อลินดาอยากอวดเมื่อได้สมุดวาดรูปเล่มใหม่ ก็คืออธิตาเช่นเดียวกัน ด้วยช่วงวัยเพียงเท่านั้น ทั้งคู่จึงไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นพิเศษจนอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าเพื่อนสนิท อลินดาเคยสร้างความเข้าใจผิดอย่างการจุบพุงอธิตาจนเจ้าตัวร้องไห้โฮ เพราะคิดว่าถูกเพื่อนแกล้ง ทว่าอลินดาคิดว่านั่นคือการแสดงความรัก พอได้ปรับความเข้าใจและบอกถึงเจตนาของตัวเอง ความสนิทสนมที่มีก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้น สายสัมพันธ์ระหว่างเด็กหญิงทั้งสองคนได้ถักทอโยงใยไปจนถึงผู้ปกครอง ครอบครัวของทั้งคู่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน พอถึงวันเกิดปีที่5ของอลินดา เด็กหญิงก็ร้องขอให้มารดาชวนอธิตามาร่วมงานด้วย ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวได้ทำความรู้จักกันอย่างจริงจัง และเปิดโอกาสให้เด็กหญิงทั้งสองได้ใช้เวลาในวันสำคัญร่วมกันนับแต่นั้น ทุกอย่างดำเนินไปโดยปกติสุข จนกระทั่งเด็กหญิงทั้งสองเติบโตขึ้น จนเรียนจบระดับประถมศึกษา อลินดาสมัครเข้าเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนใกล้บ้าน แต่อธิตามีความจำเป็นต้องย้ายไปอาศัยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ เนื่องจากความรับผิดชอบด้านการงานของบิดา สายสัมพันธ์ระหว่างเด็กหญิงทั้งสองจึงถูกหยุดไว้เพียงเท่านั้น ต้นข้าวไม่อยากไปเลย ต้นข้าวอยากเรียนอยู่กับไอรินที่นี่ เด็กหญิงอธิตาในวัย 12 ปี เอ่ยทั้งที่สะอึกสะอื้น เจ้าตัวกอบกุมสองมือของเพื่อนสนิทไว้แน่น ซึ่งอลินดาก็ไม่ต่างกันนัก เด็กหญิงน้ำตาคลอเบ้า แต่พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ร้องไห้ ต้นข้าวไม่ร้องไห้นะ เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว ถ้าต้นข้าวกลับมา เราจะเป็นเพื่อนกันอีกไหม เป็นสิ ต้นข้าวเป็นเพื่อนของไอรินตลอดไปนั่นแหละ งั้นต้นข้าวจะรีบกลับมาหา ไอรินอย่าเพิ่งมีเพื่อนใหม่นะ ต้องรอต้นข้าวก่อน ไอรินจะรอนะ เด็กหญิงทั้งสองมอบคำสัญญาให้แก่กัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าการกลับมาที่พูดถึงนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า บางทีครั้งนี้อาจเป็นการจากลากันชั่วชีวิตก็ได้ ทว่าทั้งสองยังคงมีความหวังว่าในสักวันหนึ่ง โต๊ะเรียนข้างๆจะเป็นเพื่อนสนิทที่นั่งอยู่ เหมือนกับที่เคยเป็นมาตลอด ไอริน ลุกขึ้นมาคุยกันเดี๋ยวนี้เลยนะ หญิงสาวส่งเสียงเรียก พลางเขย่าตัวคนที่นอนหลับอยู่บนเตียงให้ตื่นขึ้น ภายในห้องนอนที่จากไปนานถึง10 ปีเศษ ระอุไปด้วยโทสะของเจ้าของห้อง อธิตาตื่นขึ้นมาในเวลา10 โมงเช้า และพบว่าเรือนร่างของตนไม่มีอาภรณ์ปกปิดแม้สักชิ้น ซ้ำร้ายไปกว่านั้น คือเพื่อนในวัยเด็กที่นอนหลับปุ๋ยอยู่ข้างๆ ก็อยู่ในสภาพเปลือยเปล่าเช่นเดียวกัน ไอริน ต้นข้าวบอกว่าให้ตื่นขึ้นมาคุยกันก่อนไง คนถูกปลุกตอบรับในลำคอ แต่เพียงครู่เดียวก็หลับต่อ เล่นเอาอธิตาถึงกับกดหัวคิ้วเข้าหากัน จากที่มีน้ำโหอยู่นิดๆ ก็คล้ายว่าตอนนี้จะเริ่มไม่สบอารมณ์ขึ้นมาจริงๆ ไม่ลุกใช่ไหม ได้ สิ้นประโยคที่ฟังดูคล้ายคำประกาศสิทธิ์ อธิตาก็ดึงผ้าห่มที่เพื่อนในวัยเด็กใช้พันกายจนดูคล้ายดักแด้ออก และฟาดร่างกายโป๊เปลือยนั้นด้วยหมอนไม่ยั้ง แม้จะยังง่วงงุนจนไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ได้ แต่เมื่อถูกทำร้าย อลินดาก็รีบดีดตัวลุกขึ้นปัดป้องทันที ต้นข้าว จะฆ่ากันหรือไง ก็ใช่นะสิ คนแบบนี้อยู่ไปก็รกโลก ตีมันให้ตายตรงนี้แหละ เราจะมาฆ่าแกล้งกันทำไมล่ะ ไอรินไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ต้นข้าวใจเย็นๆก่อนได้ไหม ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอ อธิตาย้อนถามเสียงสูง ยิ่งเพื่อนในวัยเด็กยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ทั้งที่อยู่ในสภาพล่อแหลมขนาดนี้ อารมณ์ก็ยิ่งครุกรุ่นมากขึ้นไปอีก ไอ้สภาพที่แก้ผ้ากันทั้งคู่แบบเนี้ย ไอรินยังจะกล้าบอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิดอีกเหรอ แก้ผ้า อลินดาเพิ่งได้สติ เธอสำรวจร่างกายของตัวเองและอีกฝ่าย เมื่อเห็นว่าไม่มีสิ่งใดปกปิดเรือนร่างแม้สักชิ้น ก็ตาสว่างขึ้นมาทันที ใช่ ทีนี้ไอรินเข้าใจหรือยัง ถ้ายังต้นข้าวจะได้ตีอีก เอาให้สมองไหลออกมาเลย ปากถามว่าเข้าใจหรือยัง แต่ไม่ได้รอฟังคำตอบ อธิตาลงไม้ลงมือกับเพื่อนในวัยเด็กต่ออีกยก คนที่ถูกทำร้ายจึงออกแรงรั้งตัวเธอไปกอดไว้ และแย่งหมอนโยนทิ้งไปข้างเตียง ปล่อยต้นข้าวนะไอริน ไม่ปล่อย ต้นข้าวตีไม่หยุดขนาดนี้ กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง ไอรินคงช้ำในตายก่อนพอดี ก็ให้มันตายไปเลยสิ ใจร้ายจริง นี่เราเป็นเพื่อนกันนะ เอะอะก็จะให้ตายท่าเดียว แล้วเพื่อนอะไรเขานอนด้วยกันล่ะไอริน อธิตาเถียงทั้งที่ดิ้นขลุกขลักอยู่ในอ้อมกอดของอลินดา หลังจากที่ห่างหายกันไปนานถึง10 ปีเศษ เมื่อได้กลับมาใช้ชีวิตในเมืองไทยอีกครั้งสายสัมพันธ์ระหว่างเธอและเพื่อนในวัยเด็กคนนี้ก็ผิดเพี้ยนไป จนแทบไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมสักอย่าง ไอรินขอโทษไอรินไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจแต่ทำตั้งหลายรอบเนี่ยนะถ้าไม่หมดแรงไปก่อนจะได้สติตอนไหนล่ะไอ้บ้าเอ้ยอลินดาทำหน้านิ่วเมื่อคนที่อยู่ในอ้อมกอดยังออกฤทธิ์ออกเดชไม่หยุด อธิตาในวัยเด็กตัวใหญ่กว่าเธอเล็กน้อยแถมยังมีพลุงพลุยดูหน้าบีบด้วย แต่ในวัย 23 ปีเจ้าตัวกลับมีรูปร่างระหง ชนิดที่ว่าเธอสามารถรั้งเอวบางมานั่งบนตักได้โดยแทบไม่ต้องออกแรง ต้นข้าวอย่าพูดเหมือนไอรินผิดอยู่คนเดียวสิเมื่อคืนเราก็เต็มใจกันทั้งสองฝ่ายไอรินไม่ได้ขืนใจต้นข้าวนะ ไม่ต้องมาเถียงเลยนะถ้าต้นข้าวบอกว่าไอรินผิดก็คือผิด เอาแต่ใจจัง อธิตาค้อนตาเขียว หากไม่ติดตรงที่อลินดารั้งเอวเธอไว้รับรองเลยว่าเพื่อนในวัยเด็กไม่มีทางนั่งลอยหน้าลอยตาพูดอย่างนี้แน่ ตกลงต้นข้าวอยากให้ไอรินรับผิดชอบใช่ไหม รับผิดชอบเรื่องอะไร ก็เรื่องที่เราสองคนมีอะไรกันไง ไม่ต้อง เอ้าที่ต้นข้าวโวยวายไม่หยุดไม่ใช่ว่าอยากให้ไอรินรับผิดชอบหรอ อลินดาขมวดคิ้วมุ่น การพูดคุยกับอธิตาเป็นเรื่องยาก ทั้งอารมณ์ฉุนเฉียวและคำพูดประชดประชัน นิสัยเหล่านั้นประกอบเป็นตัวตนของเพื่อนคนนี้ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ ต้นข้าวแค่อยากให้ไอรินรู้ว่าทำอะไรลงไปไม่ใช่นอนสบายใจเป็นทองไม่รู้ร้อนแบบนั้น ไอรินก็รู้แล้วไงโดนตีจนอ่วมขนาดนั้นไม่รู้ก็บ้าแล้ว รู้แล้วก็ปล่อยต้นข้าวสิ ก็ได้แต่ต้นข้าวห้ามทำร้ายร่างกายกันอีกนะ เมื่ออธิตาส่งเสียงเป็นเชิงรับคำอลินดาก็ยอมคลายวงแขนออก เธอมองตามเพื่อนในวัยเด็กที่ขยับไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งของเตียงและคว้าผ้าห่มมาคลุมร่างกายเปลือยเปล่าไว้จนถึงอก พลันใบหน้าก็ร้อนเผาตามไปด้วยเพราะเพิ่งตระหนักได้ว่าตนก็อยู่ในสภาพเดียวกัน ไอรินอย่ามาแย่งผ้าห่มได้ไหมอลินดาคว้าผ้าห่มมาคลุมร่างตัวเองบ้างแต่เจ้าของห้องยังออกอาการขี้หวง แบ่งหน่อยเถอะนาต้นข้าวอยากคุยกับไอรินในสภาพนี้หรือไงชอบดูไอรินโป๊เหรอ ใครมันจะไปชอบอย่ามามั่วนะ ไม่รู้นี่เมื่อคืนไอรินก็เห็นต้นข้าวมองกันตาแป๋ว อย่ามาพูดแบบนี้นะไอริน ไม่พูดก็ได้ ตกลงต้นข้าวไม่อยากให้ไอรินรับผิดชอบจริงหรอ ถ้าเราสองคนต้องคบกัน ไอรินก็เต็มใจนะ ไม่ แล้วต้นข้าวจะเอายังไง เมื่อกี้ก็พูดเองว่าเพื่อนเขาไม่มีอะไรกัน เพราะงั้นการคบเป็นแฟนก็เป็นทางออกเดียวปะ Friend with benefit ไง ฮะ Friend with benefit คำนี้อลินดาก็เคยได้ยินผ่านหูอยู่บ้าง มันคือการมีความสัมพันธ์ทางกายกับเพื่อน โดยไม่มีความรักมาเกี่ยวข้อง เป็นความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งที่มีอยู่ในสังคม ทว่าเธอไม่เคยคิดว่าตนจะเฉียดเข้าใกล้คำนี้ ซ้ำร้ายมันยังเกิดขึ้นกับเพื่อนในวัยเด็กที่เฝ้ารอวันได้กลับมาอยู่เคียงกันนาน10 ปีด้วย ไม่เคยได้ยินด้วยไง ถ้าหัวโบราณมากจนเป็นไม่ได้ก็ตัดขาดกันไปเลย ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีก ไม่ได้สิ ไอรินรอเจอต้นข้าวมาตั้ง10 กว่าปีนะ จะให้ตัดขาดกันตอนนี้ได้ยังไง งั้นก็เหลือแค่ตัวเลือกเดียวปะไอริน อลินดาถอนใจยาว ความสัมพันธ์ในรูปแบบที่อธิตาหยิบยื่นให้ ไม่ใช่สิ่งที่คาดคิดไว้สักนิด เธอเฝ้ารอเพื่อนคนนี้ ด้วยหวังว่าวันหนึ่ง สายใยระหว่างกันจะกลับมาเหนียวแน่นดังเช่นวันวาน ทว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ดันกลับตาลปัตร นอกจากเธอจะไม่สามารถรื้อฟื้นความหลังครั้งเก่าได้ ความสัมพันธ์ทางกายยังถลำลึก จนยากเกินจะแก้ไข แล้วไอรินต้องทำยังไงบ้าง ก็ไม่ต้องทำยังไง แค่ไม่ต้องสนใจเรื่องเมื่อคืนอีก เพราะต้นข้าวก็จะไม่ใส่ใจเหมือนกัน แล้วจะทำได้จริงหรอ เลิกพูดเพ้อเจ้อได้แล้วไอริน ลุกขึ้นไปแต่งตัวแล้วกลับบ้านไปเลย ก็ไอรินไม่มั่นใจว่าจะทำได้นี่ เป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆ จะให้มาเป็น Friend with benefit กัน ต้นข้าวว่ามันไม่แปลกไปหน่อยหรอ ไอรินควรคิดเรื่องนี้ก่อนที่เราจะมีเซ็กกันไม่ใช่หรือไง อลินดาเถียงไม่ออก จึงได้แต่นั่งฟังอธิตาบ่นเสียงเล็กเสียงน้อยต่อไปอีกพักใหญ่ จนกระทั่งเจ้าหล่อนพอใจแล้ว จึงสะบัดก้นเข้าห้องน้ำไป และไล่เธอกลับบ้าน บทสรุปของเรื่องนี้จบลงตรงที่ไม่มีอะไรผูกมัด อลินดายอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่อธิตาเสนอ เพราะไม่อยากสูญเสียเพื่อนคนนี้ไปอีก โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า จากเพื่อนในวัยเด็กกลายเป็น Friend with benefit ได้ยังไง